คอยพาไปลอยที่สำเร็จรอบที่แล้วที่ฉลามคราวนี้ที่เรือเป็ดน่ารักชิบปุ๊บมาแล้วดุ๊บปุ๊บปุ๊บอยากจะชวนไปเดินเขาก็เวลาที่ไม่อยู่แต่ใจมันรอแต่เธอตั้งนานคิดถึงจุ๊บปุ๊บโอ้น่ารักชิบปุ๊บเลยไม่เจอแล้วผมคงคิดถึงเลยถูกใจแต่เธอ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 คนเดียวรู้เปล่า
สวัสดีครับเพื่อนๆครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ มา ทำภารกิจที่หัวหินนะครับ วันนี้นะฮะ ก็มาดูแลน้องๆน้องสไปร์ น้องไอเอ็ดแล้วก็น้องดอนคิดครับวันนี้ฮะเดินทางมาจากกรุงเทพก็ใช้เวลาประมาณ 4 ชั่วโมงครับรถติดมากครับ ก็มาถึงที่หัวหินเรียบร้อยนะครับ วันนี้ก็ น่าจะไม่ได้พักที่โรงแรมนะครับ วันนี้น่าจะ น้องโชว์ประมาณ ทุ่มครึ่งนะครับ ก็เสร็จประมาณ2 ทุ่มครึ่งก็น่าจะ กลับกรุงเทพเลยนะครับ ก็บรรยากาศด้านล่างเดี๋ยวผมจะ ลงไปดูด้านล่างหน่อยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไง นะครับ ด้านล่างก็จะมีแบบพวกสระว่ายน้ำนะครับ บรรยากาศดีมากเลย เดี๋ยวสักพักผมจะ ลงไปนะครับ นัดกับน้องๆลงไปเจอกันข้างล่างตอนประมาณ 6:20นะครับ น้องจะต้อง standby ที่หลังเวทีประมาณ 6:30นะครับ แล้วก็โชว์ประมาณทุ่มครึ่งนะครับ เดี๋ยวจะลงไปด้านล่างดีกว่า ด้านล่างบรรยากาศดีมากครับ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูนะครับ เดี๋ยว ผมจะไปพูดคุยกับน้องๆว่า บรรยากาศเป็นไงบ้าง แล้วก็ผมมาทำงานแล้วก็มีความรู้สึก เกี่ยวกับการทำงานของผมเป็นไงบ้างนะครับ เดี๋ยวต้อง คอย ดูกันนะครับว่าน้องๆจะตอบยังไงนะฮะ เดี๋ยวผมจะมีคำถามเพื่อที่จะให้น้องๆได้ตอบกัน นะครับ สักครู่นะครับ เดี๋ยวผมจะ ลงไปด้านล่าง แต่ว่าตอนนี้ผมก็ต้อง อาบน้ำก่อนนะครับ เดี๋ยวลงไปเจอกัน ข้างล่างครับ บรรยากาศดีมากครับ เจอกันครับ
เสียงไม่ดังน้องไม่ออกแล้วขอเสียงให้น้องหนึ่งที แล้วใครบอกให้ใจเย็นอ๋อไม่ได้รวยแบงค์แต่ผมรวยไฟเพลงอ๋อนี่มัน new wave อยากกูสกายเทนแถบร้องป๊อปร้องยากนี่มัน hype train คำมาอยู่ประจำไม่ได้มาพูดว่าเจ๊กันลองอาจารย์ก็ไปในบิดหรือว่าต้องแรปประวัตินี้ถึงกูจะบอกว่า
ไม่ต้องนานถ้าอยากจะพลาดก็มาซัดยอมรับกูว่ากูควรพลาดแต่เธอก็อยากเข้ามาฟัดแค่อยากจะรับกูซัดแล้วก็ฟังกูพนักงานแบงค์พยายามที่จะพลาดกูมากับไอ้พี่เราจะไล่ให้ลำดับเดี๋ยวได้มันซีมันไม่ใช่เพื่อนกูบอกว่าสิกินข้าวกูเคียนกูเลยนะฟังฉันกูเคียนถ้ามึงฉลาดมันเป็นพันธมิตร
Your bad bitches step from overseas. Sipping on a drink and trying to OD. ไม่ได้เป็นยังไงถ้ากูใช้ชีวิตไม่คิดสิ่งที่กูบอกกับจี We gonna make it up ที่นี่ Make sure that your body is make sure ว่าความแรงกู
โอเค ก็วันนี้ก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยกับที่ไหนนะ
นาวา
นาวา
นาวานาวา
นี่ก็เสร็จภารกิจก็น้องสไปก็เลี้ยงข้าวนะครับก็ขอบคุณน้องสไปมากที่เลี้ยงข้าวเนี่ย
เอาใหม่ 3 2 1 โอ้วันนี้ก็มาพาพี่ป้อมมากินข้าวต้มเว้ย
ก็ ขอบคุณมากเลยวันนี้ที่แบบพาน้องๆ
ครับขอบคุณพี่ป้อมที่ดูแลครับ
อร่อยมากเลยครับ ไหนๆพี่ป้อมก็จ่ายมื้อนี้แล้วขอบคุณครับ
สนใจ โอเคครับผมขอบคุณมากขอบคุณมากครับเดี๋ยวมื้อหน้าก็จะเป็นน้องสไปจ่ายขอบคุณน้องสไปมากนะครับ ที่ดูแลพี่ๆวันนี้ก็เต็มที่นะครับขอบคุณล่วงหน้าสำหรับไม่ได้ขอบคุณ ปีใหม่นี้ก็ขอให้น้องๆนะครับ มีเพลงใหม่ๆให้พวกเราได้ฟังกันแบบเยอะๆแล้วก็จะดูแลน้องๆตลอดไปเพราะว่าพี่ดังขึ้นมาเนี่ยพี่จะไปจากไฮเทนนะคิดว่า
โอ้โห
ถ้าพี่ได้รถเบนซ์ที่ว่าพี่เขียนอะไรนั้นไป
ว่ายากละ โอ้
พี่เขียนใน
สาธุ ให้พี่ได้
ไอ้ ไปรษณีย์ของนกแอร์น่ะพี่เขียนตลอดเลย
อ่า
แต่ถ้าพี่ดังคิดว่าพี่ไปจากไฮเทนพี่ไปจากไอพี่ไปจากสไปพี่ไปจากดอนนะพี่คิดว่าพี่ไปไหม
โอ้ไม่ไปหรอก
พี่ไปไหม
พี่เดี๋ยวกลับมาแล้วพี่
เพราะที่ไม่พี่ไปตลอดนะพี่รักน้องๆตลอดนะครับขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็สำหรับน้องๆก็ดูแลน้องๆที่หัวหินนะครับขอบคุณมากๆเลยวันนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า
รักครับรักครับ สนุกมากครับ สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับพี่ป้อมครับสวัสดี New Year ครับ
เจอกัน สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีครับผม
Happy New Year
แล้วเจอกันขอบคุณมากครับสวัสดีครับ เพื่อนๆครับก็เสร็จภารกิจเรียบร้อยนะครับกับการดูแลน้องๆทั้ง3คนกับน้องสไปร์น้อง ไอเอดแล้วก็น้องดอนคิดที่สวนน้ำ นาวา ที่หัวหินนะครับ ก็ตอนนี้ก็เวลา 2:30นะครับก็ ถึงห้องเป็นที่เรียบร้อยนะฮะ เป็นไงบ้างครับเพื่อนๆครับสำหรับภารกิจของผมในครั้งนี้นะครับก็ ว่าจะถามน้องๆก็ไม่ได้มีโอกาสได้ถามนะครับก็ เมื่อกี้ก็แวะทานข้าวกันมาแล้วก็น้องสไปเป็นคน เลี้ยงนะครับเป็นเจ้ามือนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆมากนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ บรรยากาศที่สวนน้ำก็คนเยอะมากนะครับ ฝากเพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับว่าคลิปหน้าเนี่ยผมจะไปจังหวัดอะไรแล้วก็งานของผม เป็นลักษณะยังไง เดี๋ยว ให้เพื่อนๆคอยติดตามกันด้วยนะครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอบคุณมากสำหรับทุกคนที่คอยติดตามนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันครับ